สำหรับเจ้าของธุรกิจที่ตอนนี้องค์กรของคุณกำลังเจอกับปัญหาการจัดเก็บข้อมูลแบบไซโล วันนี้ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของสาเหตุผลกระทบ และรวมถึงวิธีการแก้ไขปัญหาการเก็บข้อมูลแบบไซโลแบบนี้ให้คุณฟังครับ การจัดเก็บข้อมูลแบบไซโล หรือว่าพูดง่ายๆนะครับก็คือการจัดเก็บข้อมูลแบบที่แต่ละส่วนขององค์กรเนี่ยมีการแยกกันนะครับผม อย่างเช่นสมมุติว่าวันนี้นะครับองค์กรของคุณเนี่ยมีทีมการตลาดทีมขายแล้วก็ทีมฝ่ายบริการลูกค้าใช่ไหมครับทั้ง สาม ทีมนี้เนี่ยกำลังมีการจัดเก็บข้อมูลที่แยกกันอยู่หรือเปล่าครับถ้าหากว่าคำตอบคือใช่แปลว่าตอนนี้เนี่ยธุรกิจของคุณกำลังมีการเก็บข้อมูลแบบไซโลอยู่ครับซึ่งการเก็บข้อมูลในลักษณะนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่จะทำให้ธุรกิจคุณเนี่ยในอนาคตสามารถที่จะเติบโตได้ยากครับผมเพราะว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยต่างคนต่างมีข้อมูลเป็นของตัวเอง แล้วมันก็เป็นไปได้ยากมากเลยครับที่ทุกคนเนี่ยจะเอาข้อมูลเนี่ยมารวมกันแล้วก็วิเคราะห์นะครับรวมไปถึงการออกแบบกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยก็จะทำได้ยากด้วยครับซึ่งสาเหตุเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณ สาม ข้อหลักๆนะครับผมข้อแรกนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของการใช้ระบบหรือว่าการใช้เครื่องมือที่แต่ละทีมเนี่ยใช้ไม่เหมือนกันนะครับในที่นี้อาจจะหมายความว่าทีม marketing เนี่ยอาจจะมีเนื้องานที่จำเป็นให้จะต้องใช้เครื่องมืออีกแบบหนึ่งทีมขายหรือว่าทีมเซลล์เนี่ยก็มีเนื้องานในรูปแบบที่จะต้องใช้เครื่องมืออีกแบบหนึ่งและทีมที่บริการลูกค้าเนี่ยก็มีเนื้องานที่จะต้องมีเหตุให้ใช้เครื่องมืออีกแบบหนึ่งซึ่งพอแต่ละทีมเนี่ยมันใช้เครื่องมือไม่เหมือนกันใช่ไหมครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้แต่ละทีมเนี่ยเขามีถังข้อมูลเป็นของตัวเองและสุดท้ายแล้วเนี่ยแต่ละทีมมันก็ไม่สามารถที่จะเห็นข้อมูลซึ่งกันและกันได้ครับสาเหตุข้อที่สองนะครับก็คือแต่ละทีมเนี่ยขาดในเรื่องของการสื่อสารแล้วก็การแบ่งปันข้อมูลซึ่งกันและกันครับจริงๆแล้วในเหตุผลข้อนี้เนี่ยมันลงลึกไปถึงในระดับของวัฒนธรรมองค์กรเลยนะครับซึ่งการที่จะแก้ปัญหานี้ได้เนี่ยมันต้องเริ่มจากตัวคุณครับในฐานะเป็นผู้บริหารเนี่ยต้องออกวัฒนธรรมองค์กรหรือว่าออกเป็น policy มาเลยว่าทุกๆทีมเนี่ยต้องทำงานร่วมกันนะครับเพราะว่าถ้าหากคนในองค์กรของคุณนะครับยึดการทำงานแบบที่เป็นทีมร่วมกันแล้วเนี่ยมันจะช่วยทั้งในแง่ของการที่ข้อมูลเนี่ยมันจะไม่เป็นไซโลใช่ไหมครับและอีกอย่างหนึ่งที่มันสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือคนทำงานทุกคนเนี่ยมันจะลดการทำงานซ้ำซ้อนมากๆเลยครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับก็คือสมมุติว่าถ้าวันนี้เนี่ยทีมการตลาดเนี่ยไม่ได้แชร์ข้อมูลกับทีมขายหมายความว่าถ้าหากว่าทีมขายเนี่ยอยากจะได้ข้อมูลลูกค้ามาซึ่งไอ้ข้อมูลตรงนั้นเนี่ยจริงๆแล้วทีมการตลาดมีอยู่แล้วแต่ว่าทีมขายเนี่ยไม่ได้มีการพูดคุยกับทีมการตลาดสุดท้ายแล้วมันทำให้ทีมขายก็ต้องไปเก็บรวบรวมข้อมูลซ้ำอีกทีหนึ่งทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยทีมการตลาดมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยไม่ได้เอื้อให้ทั้งสองทีมเนี่ยคุยกันมากพอครับและสาเหตุข้อที่สามนะครับก็คือการขาดมาตรฐานในการจัดเก็บข้อมูลครับผมผลลัพธ์สุดท้ายแล้วนะครับเมื่อข้อมูลในองค์กรของคุณเนี่ยมันเป็นแบบไซโลมันก็จะส่งผลไปที่แคมเปญการตลาดครับผมมันก็จะไม่มีประสิทธิภาพเพราะว่าคุณไม่รู้ถึงข้อมูลเชิงลึกของลูกค้าหรือว่าคุณอาจจะรู้แต่ก็อาจจะเป็นเพียงแค่เสี้ยวเดียวเท่านั้นเพราะว่าข้อมูลส่วนอื่นๆเนี่ยมันดันไปกระจายอยู่ตามแผนกต่างๆนอกจากนั้นแล้วนะครับการที่ข้อมูลเป็นไซโลเนี่ยยังมีโอกาสที่ธุรกิจของคุณเนี่ยจะเสียโอกาสด้วยครับแทนที่ทีมขายของคุณเนี่ยจะสามารถปิดการขายลูกค้าได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเพราะว่ามีข้อมูลเชิงลึกของลูกค้าอยู่ในมือแต่พอการจัดเก็บข้อมูลขององค์กรคุณเนี่ยเป็นแบบไซโลใช่ไหมครับมันก็ทำให้ทีมขายเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลเชิงลึกได้และสุดท้ายทีมขายก็ไม่สามารถที่จะเสนอสินค้าหรือว่าบริการให้ตรงใจลูกค้าเพื่อที่จะนำไปสู่การปิดการขายได้ครับหรือโอกาสธุรกิจเนี่ยอาจจะมาในรูปแบบของการพัฒนาสินค้าหรือว่าบริการก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าหากคุณมีการเก็บข้อมูลที่ดีมากพอเนี่ยคุณจะเห็นถึง feedback ลูกค้าเลยครับว่าสินค้าตัวนี้ต้องพัฒนาตรงไหนหรือว่าบริการตรงนี้เนี่ยมันต้องพัฒนาในจุดไหนบ้าง ซึ่งถ้าหากว่าคุณไม่มีการเก็บข้อมูลตรงนี้นะครับหรือว่าข้อมูลเป็นไซโลเนี่ย คุณก็จะไม่รู้เลยครับว่าทิศทางในการพัฒนาสินค้าของคุณเนี่ยมันควรจะไปทางไหน แล้วก็นำไปสู่การเสียโอกาสทางธุรกิจครับ และผลลัพธ์สุดท้ายนะครับก็คือการออกแบบประสบการณ์ลูกค้าเนี่ยมันก็จะไม่ดีตามไปด้วยครับ เพราะว่าพอการเก็บข้อมูลมันเป็นแบบไซโลเนี่ยมันหมายความว่า journey ของลูกค้าในปัจจุบันที่เขาเนี่ยมีโอกาสที่จะไปหลากหลายช่องทางมากๆนะครับวันนี้เขาอาจจะเจอคุณที่เว็บไซต์แล้วไปต่อที่โซเชียลมีเดียแล้วมาปิดการขายที่ ไลน์ ซี อาร์ เอ็ม แต่ว่าพอองค์กรของคุณเนี่ยเก็บข้อมูลแบบไซโลใช่ไหมครับมันก็ทำให้แต่ละทีมเนี่ยเห็นข้อมูลแค่อย่างละนิดอย่างละหน่อยเห็นว่าเข้ามาเว็บไซต์แล้วก็หายไปละเห็นว่าเข้ามาที่โซเชียลมีเดียแล้วก็หายไปละมันทำให้ตัวคุณเองในฐานะที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือแม้กระทั่งคนทำงานเองเนี่ยไม่สามารถที่จะออกแบบประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าได้ครับผมอันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับเพื่อให้คุณเนี่ยเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะครับว่าการที่ข้อมูลเป็นไซโลเนี่ยมันส่งผลกระทบยังไงบ้างสมมติว่ามีลูกค้าที่ชื่อ A นะครับผมเขามาซื้อสินค้าครั้งแรกผ่านช่องทาง ไลน์ พอลูกค้าท่านนี้นะครับซื้อสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับตัวข้อมูลการสั่งซื้อเนี่ยมันก็จะเก็บอยู่แค่ในแพลตฟอร์มของ ไลน์ เท่านั้นครับคือไม่ได้มีการ integrate ข้อมูลใน ไลน์ เนี่ยเข้าไปอยู่ในถังข้อมูลกลางเลยครับข้อมูลเนี่ยอยู่ในแค่แพลตฟอร์มเดียวเท่านั้นแล้วทีนี้นะครับพอหนึ่งอาทิตย์ผ่านมาเนี่ยลูกค้าที่ชื่อว่า A นะครับเขารู้สึกว่าอยากจะกลับมาซื้อสินค้ารอบที่สองแต่ว่าในรอบนี้นะครับคุณ A เนี่ยสะดวกการสั่งซื้อผ่านทาง Facebook นะครับซึ่งตัวคุณ A รู้อยู่แล้วว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกค้าเก่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่คุยกับแอดมินทางเพจ Facebook เนี่ยเขาก็บอกว่าเออขอส่วนลดได้ไหมเป็นลูกค้าเก่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแอดมินใน Facebook เนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลการสั่งซื้อของลูกค้าที่ชื่อ A เนี่ยใน ไลน์ ได้ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยแอดมินใน Facebook ก็ไม่เห็นเขาว่าเอ้ย ลูกค้าท่านนี้เนี่ยเป็นลูกค้าเก่าจริงไหมก็ต้องเสียเวลานะครับในการไปสอบถามกับทางแอดมินใน ไลน์ หรือว่าต้องไปนั่งค้นข้อมูลใน ไลน์ เองด้วยครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มันทำให้การทำงานเนี่ยมันไม่มีประสิทธิภาพนะครับรวมถึงอย่างที่ผมบอกไปครับว่าประสบการณ์ลูกค้าเนี่ยมันก็จะไม่ดีตามไปด้วยครับซึ่งวิธีการแก้ปัญหาการที่ข้อมูลขององค์กรคุณเนี่ยเป็นไซโลเนี่ยมันสามารถที่จะแก้ได้ด้วยสิ่งที่เรียกว่า Customer Data Platform หรือว่า ซี ดี พี ครับผมการทำงานของ ซี ดี พี นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยสามส่วนหลักๆนี่ครับจริงๆแล้วมันยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ชื่อว่าส่วน Activate นะครับแต่ว่าในส่วนนั้นเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่มีข้อมูลในเชิงลึกมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะขอยกมาแค่สามส่วนนี้ก่อนที่เป็น core หลักของ ซี ดี พี นะครับผม ซี ดี พี เนี่ยมันจะประกอบไปด้วย สามส่วนหลักๆก็คือส่วนแรกนะครับเป็นส่วนที่เรียกว่ารวบรวมข้อมูลครับผมส่วนที่สองก็คือส่วนการจัดระเบียบแล้วก็การรวมข้อมูลลูกค้านะครับและส่วนที่สามก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าครับผมเดี๋ยวผมจะเจาะให้ดูทีละอันนะครับในส่วนของการรวบรวมข้อมูลลูกค้าเนี่ยซึ่งเป็นขั้นตอนแรกของ ซี ดี พี นะครับยกตัวอย่างง่ายๆก็คือว่าถ้าวันนี้เนี่ยตัวธุรกิจของคุณนะครับมีเว็บไซต์มีแอปพลิเคชัน มีโซเชียลมีเดีย มี ซี อาร์ เอ็ม มี พี โอ เอส มีใบเสร็จหน้าร้านสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับถ้าหากว่าธุรกิจของคุณเนี่ยไม่มี ซี ดี พี ทั้งหมดหกก้อนนี้นะครับมันจะเท่ากับว่ามีทั้งหมดหกถังข้อมูลครับที่มันแยกออกจากกัน แต่ถ้าหากว่าคุณมี ซี ดี พี ใช่ไหมครับทั้งหมดนะครับทั้งหมดหกถังนี้เนี่ยมันจะถูกรวบรวมไปที่ถังเดียวกันดูจากเส้นนี้ได้เลยครับ มันจะรวบรวมไปที่ส่วนของการจัดระเบียบและรวบรวมข้อมูลลูกค้าถ้าหากว่าเราเปรียบเทียบ ซี ดี พี นะครับกับการย้ายบ้านขั้นตอนแรกของการรวบรวมข้อมูลเนี่ยมันหมายถึงการที่เราเนี่ยย้ายบ้านจากบ้านเก่ามาที่บ้านใหม่และเมื่อนำเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดนะครับของจากบ้านเก่ามาแล้วเนี่ยมันต้องมาเข้าสู่ขั้นตอนในส่วนของการจัดระเบียบนะครับให้มันเข้าไปอยู่ในบ้านให้มันสวยที่สุดให้มันน่าดูมากที่สุดนะครับผม โดยที่การจัดระเบียบและการรวมข้อมูลลูกค้าเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนหลักครับ ขั้นตอนแรกก็คือการรวมข้อมูลหรือว่า data integration ครับ ขั้นตอนที่ สอง ก็คือการทำความสะอาดข้อมูลหรือว่าทำ data cleansing ขั้นตอนที่สามนะครับก็คือการแปลงข้อมูลหรือว่าการทำ data transformation นะครับ และขั้นตอนที่ สี่ ก็คือการจัดเก็บข้อมูลหรือว่า data storage ในส่วนของการรวมข้อมูลหรือว่า data integration เนี่ยมันคือการที่คุณเนี่ยรวบรวมข้อมูลมาแล้ว แต่ว่าข้อมูลตรงนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้ถูกการรวมให้มันเป็นข้อมูลชุดเดียว และส่วนของขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการทำความสะอาดข้อมูลหรือว่าการทำ data cleansing เนี่ยมันก็คือการเช็คนะครับว่าข้อมูลที่คุณนำเข้าเข้ามาเนี่ยมันมีข้อมูลที่ซ้ำหรือเปล่า หรือว่ามันมีข้อมูลตรงไหนที่ตกหล่นไหมยกตัวอย่างว่าถ้าคุณเก็บเบอร์โทรลูกค้าใช่ไหมครับคำถามคือตัวเบอร์โทรเนี่ยครบไหมหรือว่าที่อยู่เนี่ยมีการใส่เขตแขวงอะไรที่มันครบถ้วนดีหรือเปล่า ในขั้นตอนนี้เนี่ยจะเป็นการทำความสะอาดข้อมูลให้มันมีความถูกต้องแล้วก็แม่นยำมากที่สุดครับผม ในส่วนของขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการแปลงข้อมูลหรือว่าทำ data transformation ครับผม ก็คือการกำหนดมาตรฐานของข้อมูลครับผม ยกตัวอย่างให้เห็นภาพมากที่สุดนะครับก็คือวันที่ในการสั่งซื้อของลูกค้าเนี่ยสมมุติว่าโดยปกติแล้วนะครับฐานข้อมูลของคุณเนี่ยจะใช้รูปแบบของวันที่เป็นปีเดือนแล้วก็วันที่ใช่ไหมครับแต่ว่าข้อมูลที่นำเข้ามาใหม่เนี่ยอาจจะเกิดความผิดพลาดครับผมทำให้รูปแบบเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปเป็นการเรียงวันที่อีกแบบหนึ่งเป็นวันที่เดือนแล้วก็ปี ซึ่งในขั้นตอนนี้แหละครับการแปลงข้อมูลนี้เนี่ยจะเป็นการทำให้ข้อมูลทั้งหมดนะครับมันมีมาตรฐานแบบเดียวกัน เพื่อทำให้สุดท้ายแล้วนะครับมันง่ายต่อการวิเคราะห์ แล้วก็ง่ายต่อการค้นหาด้วยครับผมและเมื่อคุณผ่าน สาม ขั้นตอนมาแล้วใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นการ integrate ข้อมูล การ clean ข้อมูล แล้วก็การ transform ข้อมูล ทั้งหมดทั้งมวลนะครับมันจะถูกจัดเก็บอยู่ใน data storage ครับผมซึ่งข้อมูลที่มันพร้อมสำหรับการวิเคราะห์แล้วเนี่ยในเชิงของ ซี ดี พี นะครับเราจะเรียกสิ่งนั้นว่า data warehouse ซึ่งข้อดีของ data warehouse นะครับก็คือทุกคนในองค์กรนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่แผนกไหนหรือว่าฝ่ายไหนก็ตามเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลนี้ได้เลยครับ step ต่อไปของ ซี ดี พี นะครับผมก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าครับ ในเชิงของการวิเคราะห์เนี่ยมันจะแบ่งเป็น สอง ส่วนหลักๆนะครับผมก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลในอดีตนะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือการวิเคราะห์เพื่อคาดการณ์อนาคต ในส่วนของการวิเคราะห์ข้อมูลในอดีตนะครับมันก็จะมีข้อดีในเรื่องของการที่ทำให้คุณเนี่ยเข้าใจความต้องการของลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าคุณเนี่ยได้ผ่านการไปศึกษาพฤติกรรมลูกค้ามาแล้วนะครับว่าท่านนี้เนี่ยชอบซื้ออะไร ซื้ออะไรบ่อย ซื้อสินค้าช่วงราคาประมาณไหนนะครับแล้วพอคุณเนี่ยเข้าใจลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะครับ มันก็จะนำไปสู่การทำสิ่งที่เรียกว่า segmentation ครับผมแล้วพอคุณทำ segmentation ใช่ไหมครับ มันก็จะต่อยอดไปที่ปลายทางคือการสร้างประสบการณ์แบบ personalization ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ออกแบบมาเพื่อลูกค้าท่านนั้นๆโดยเฉพาะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือการวิเคราะห์เพื่อคาดการณ์อนาคตใช่ไหมครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีข้อดีในแง่ของการที่คุณเนี่ยจะสามารถรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าได้ดีมากยิ่งขึ้นครับผม เพราะว่าเมื่อคุณเนี่ยศึกษาพฤติกรรมของลูกค้าเนี่ยมาอย่างดีแล้วใช่ไหมครับ มันก็ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะออกสินค้าออก service ต่างๆเนี่ยให้มันตรงใจลูกค้ามากยิ่งขึ้น และสุดท้ายนะครับลูกค้าเนี่ยก็จะเกิดความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณมากยิ่งขึ้นครับผมอีกหนึ่งข้อดีนะครับที่ผมมองว่าเหมาะกับผู้บริหารหรือว่าเจ้าของธุรกิจของคุณมากๆเลยนะครับก็คือการคาดการณ์อนาคตที่มันแม่นยำเนี่ยมันหมายความว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะคาดการณ์รายได้ในอนาคตได้ด้วยนะครับถ้าคุณมีข้อมูลย้อนหลังยิ่งนานเท่าไหร่เนี่ยข้อมูลในอนาคตยิ่งแม่นยกตัวอย่างนะครับถ้าหากว่าคุณมีข้อมูลในอดีตว่าทุกๆช่วงสิ้นปีเนี่ยตัวธุรกิจของคุณนะครับจะมียอดขายที่ drop ลงมา อาจจะเป็นด้วยความที่พฤติกรรมของลูกค้าหรือว่าเป็นพวก seasonal factor ต่างๆนะครับผมซึ่งพอคุณมีข้อมูลที่มันแน่นตรงนี้แล้วนะครับมันทำให้คุณเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าช่วงเวลาที่มันใกล้จะถึงเนี่ยยอดขายของเรามันจะตก คุณก็สามารถที่จะออกแบบกลยุทธ์อะไรบางอย่าง หรือว่าออกแบบโปรโมชั่นอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะไปดักรอในช่วงที่มันยอดขายจะตกได้ครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเล่ามาให้คุณฟังนะครับมันจะไม่เกิดขึ้นเลยครับถ้าหากว่าวันนี้เนี่ยธุรกิจของคุณนะครับยังมีการเก็บข้อมูลแบบไซโลอยู่